ไม่งั้นเราก่อไฟไม่ติด
อืม จานนี้เก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ
ทหาร
มูเอนะเขาก็เก่งเรื่องเข้าป่านะครับนะผมก็เลยพาเข้าป่าตลอดเลย แล้วก็เก่งเรื่องก่อไฟด้วยนะครับ หุงข้าวก็เป็นนะท่านผู้ชมเพราะว่าทหารไทยน่ะเขาก็ฝึกมาดีนะจ๊ะนะ
เป็นทุก ใช่เราต้องมีความรู้
ฝึกเอาตัวรอดในป่าเก่งมากๆเลยนะ
ต้องเอาชีวิตรอดในป่าให้ได้นะ เพราะว่าเวลาเราไปรบเวลาไปอะไรเนี่ย
ใช่
เราต้องทำกับข้าวเองนะ
อ๋อ ครับ
นอนได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่
เออนั่นแหละ
ไปจ้ะ
นี่มีพวงมีดด้วยสุดยอดเลย JN Chai นะเยอะ
อือฮึ โอ้โห รสชาตินี่
ยอดไหม
สุดยอดเลย ว้าว หอมนะจ๊ะ
อากาศร้อนมากนะ JN Chai น้ำมันตก ตลอดทั้งปีนะน้ำตกนะ
บรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม JN Chai นะ ซึ่ง ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ มาบน อ่าที่สุดของน้ำมาแล้วนะครับน้ำที่ไหลมาเนี่ยนะท่านผู้ชมซึ่งเราได้มากับหมูเอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมหมวยพาเที่ยวนะครับ
อืม ใช่ครับวันนี้ก็พาหมูเอ๋มา สำรวจป่านะครับหรือว่ามาดูป่า
มาดูธรรมชาติเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ ว่าป่าเราเนี่ย
ยังอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะ
ใช่แล้วก็มีสัตว์ป่าอะไรให้เราเห็นหรือเปล่านะ ก็ที่รู้ๆนะเราก็ยังไม่เห็นสัตว์ป่าอะไรเลยนะเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่แรงนะครับท่านผู้ชมอาจทำให้สัตว์ป่าเนี่ยยังไม่ลงมากินน้ำนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาไกลสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ พักผ่อนกินกาแฟกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากเราเนี่ย อ่ากินกินข้าวมาแล้วแต่ว่ายังไม่หิวนะเราเราจะต้มกาแฟกินนะ
ใช่ครับ ใช่
เราก็ใช้วิถีบ้านๆแบบในป่านะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปพักผ่อนข้างหน้าเราก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับเราด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ไม่ได้มาค้างนะแต่เราก็มาสำรวจป่าเฉยๆนะแล้วก็มีเสบียงในป่าด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้ในป่านะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับนะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ
ใช่ ใช่ ไป
เดินทางมาก็ ไกลนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นรอย รอยเลี้ยงผานะจาน
ไม่ใช่มันเป็นหน้าผา
ใช่ใช่
เป็นหน้าผาที่มีเอ่อมันมีสัตว์ป่าเดินอยู่เป็นทางทางด่านป่าทางด่านสัตว์อ่ะ
นี่ ใช่ อาจจะเป็นลิอ่าเลี้ยงผาก็ได้หรือว่าเก้งก็ได้นะอาจารย์ดูจากรอยเบลเริ่มเลยท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ไม่เป็นผา
เห็นรอยขึ้นตรงนี้ไหมครับมันเป็นมันอาจจะ
เป็นด่านสัตว์ไงเขาเรียกด่านสัตว์
อ๋อมันอาจจะลงมากินน้ำแถวนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมแต่เราก็ไม่เจอรอยเท้านะเพราะว่าเมื่อคืนนะฝนตก
ใช่ ใช่
หนักเลยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูน้ำ
ผมตก
นี้เลยใสมาก
ที่ เหนือทาง
ใช่ใสมากๆเลย นะ นี่ ซอกหินนี้ก็อาจทำให้สัตว์ป่าที่อ่าทนความร้อนไม่ได้เนี่ยอาจจะมาแอบมาอยู่ข้างในได้นะครับท่านผู้ชม นะ ใช่บรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้ก็มีมูเอ
ใช่ครับ
มาเป็นเพื่อนด้วยนะครับมูเอ่สุดหล่อ
นี หมูพระเจ้าครับ
ของ เรานะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามมูเอพาเที่ยวด้วยนะครับนะ
ได้ครับ
นักลุยป่านะครับสำรวจป่านะแล้วก็ลาดตระเวนระหว่างเขตแดนเนาะ
ใช่ครับ
ให้ ดูแลเราเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณพี่ๆทหารทุกๆหน่วยเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย ไหลมากโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเจอการอ่อนแล้วจ้ะ
แล้วก็เจนใช้
โหบรรยากาศดีมาก
เราก็เดิน ชมป่าไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมคือบรรยากาศเย็นสบายนะครับเป็นเป็นป่าดิบชื้นนะครับ
ใช่ ใช่เย็นมาก เฮ้ยจ้าเดี๋ยวเราจะ พักผ่อนตรงนี้กันเลยไหมอะ
ตรงนี้ก็ได้
เพราะว่าร่มดีมีต้นไม้ใหญ่ๆนะ
เป็น เนี่ย JN Chai นั้นเป็นตรงนี้นะเป็นเป็นด่านสัตว์เป็นอ่าเขาเรียกอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ อ๋อ นี่นี่นี่รอยเท้า
เขาเรียกโป่งเขาเรียกโป่งไง
บงบงอ๋อ
เป็นโป่งนะครับเป็นดินโป่งนะท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ ส่วนมากสัตว์ป่าเขาจะกินน้ำอย่างนี้นะ
ใช่เขาจะกินน้ำแบบนี้แล้วก็จะมาเล่นน้ำแบบนี้นะเป็นเป็นน้ำเป็นบวก
อ๋อ แต่น้ำสะอาดนี่เขาไม่เล่นนะ
ใช่เขาไม่เล่นเขาจะเล่นน้ำที่เป็นโคลนในดำๆอย่างนี้
เขาจะเล่นน้ำแบบ ดำๆอย่างนี้นะ ไอ้จ้า
เป็นดินโป่ง
เราเจอที่พักแล้วเนี่ย เนี่ย
เราพักตรงนี้เลยไหม
ใช่พักตรงนี้เลยนะ
เราจะก่อไฟ
กำลังดีเลยเย็นๆนะ
ใช่
ก็ไฟตรงนี้แหละปลอดภัยดี
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันมีฟืนมีเป็นไม้มีไม้เยอะด้วยนะครับท่านชมคือเราถ้าเราเดินไปกว่านี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอน้ำหรือเปล่านะครับท่านชม
ใช่จ้ะ อีกอย่างเรามีไผ่ใกล้ๆด้วยนะนั่นนะ
ใช่
เพราะว่าไผ่นะเป็นวัชพืชนะจ๊ะนะ
เราต้นไผ่นะต้น ใช่
เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช้ได้ครับ
ได้นะครับ ท่านผู้ชมนะความรู้ นะ แล้วก็ใบไม้นี่ก็ทำให้ร่มตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะสัตว์ป่าเนี่ยอาจลงมาพักผ่อนได้นะครับท่านผู้ชม
ต้นนี้น่าจะเป็นต้น
จ้าเราอาบน้ำได้เลยเนี่ย นี่น้ำใสมาก
น่าจะห้างหรือเปล่าอาจารย์สอนอาจารย์
ๆไหน
อาจารย์เนี่ย
ห้างไหนอะ
พวกมาทำห้างที่ว่าดักยิงสัตว์ป่าเนี่ยเนี่ยเป็นโป่งตรงนี้ เนี่ยเขาขึ้นไปตรงนั้นแล้วเขาจะไปกลางเปแล้วก็ นี่ไงรอยศอกนะ
อ๋อ
คือน่าจะเป็นร่องรอยของพรานป่าเขามาหาของป่า
ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ เขาขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็จะไปผูกเปแล้วตรงนี้มันจะเป็นพวกด่านสัตว์ไง
ไหน อืม
เป็นทางเดินของสัตว์อ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ เนี่ยเขาผูกขึ้นไปตรงนู้นข้างบน
อ๋อ อ๋อสามารถขึ้นได้ไหมจ๊ะ
ใช่สามารถขึ้นได้ ผูกเปได้ข้างบน
อ๋อ
น่าจะมีร่องรอยการผูกเปได้ข้างบน
อืม
แต่มันไม่มีห้างนะแต่ส่วนส่วนมากเขาจะผูกเปลเอา
ไม่มีไม่มี เขาปลูกเพชรเบท่าไหนจ๊ะ
นะข้างบนตรงนี้ปลูกได้
อ๋อ ผม
เพราะว่ามันมีสัตว์ป่ามาเล่นน้ำตรงนี้ไง
อืมผมก็เพิ่งเคยมาเนี่ยถึงนะ ผมยังไม่เคยมาเลยตรงนี้
เดี๋ยวเราก็จะ ก่อไฟตรงนี้เนาะ JN Chai เนาะ
ใช่ตรงนี้ก็ได้จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปหาฟืนมาก่อไฟนะครับผม
ใช่ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นรอย ประมาณสองสามเดือนที่แล้วอ่ะไม่รู้
ใช่
อาจารย์นะ
ใช่ เป็นต้นอะไรไม่รู้
หรือว่ามันสามารถกินลูกมันได้อาจารย์ต้นมะไฟปะ ใครต้นมะไฟนะผมว่า
คล้ายๆนะใบมัน
ใช่ต้นมะไฟเขาอาจจะ
มาไฟป่าเหรอ
เก็บมะไฟป่ากินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม
อืม
ใช่คล้ายๆมะไฟเพราะว่ามะไฟนี้อยู่ปีไหนนะ
ฮะ
ช่วงฤดูร้อนป่ะจ๊ะ
ไม่รู้
นี่ก็เป็นกิ่งแห้งนะจ๊ะนะ
ใช่กิ่งแห้งเราต้องหากิ่งแห้งไม่งั้นเราก่อไฟไม่ติด
ใช่ อืม จานนี้เก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ
ทหาร
มุงเอนะเขาก็เก่งเรื่องเข้าป่านะครับนะผมก็เลยพาเข้าป่าตลอดเลย แล้วก็เก่งเรื่องก่อไฟด้วยนะครับ หุงข้าวก็เป็นนะท่านผู้ชม
ผมก็
เพราะว่าทหารไทยน่ะเขาก็ฝึกมาดีนะจ๊ะนะ
อ่าเราต้องมีความรู้
ฝึกเอาตัวรอดในป่าเก่งมากๆเลยนะ
ต้องเอาชีวิตรอดในป่าให้ได้นะเพราะว่าเวลาเราไปรบเวลาไปอะไรเนี่ยเราต้องทำกับข้าวเองนะ
ใช่ อ๋อ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราทำกับข้าวไม่เป็นนี่คือ ถึงเราจะรบเก่งแต่เราทำอาหารไม่เป็นก็อดตายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
อ๋ออืมอืมอืม
ถ้าเรารบเก่ง ยิงปืนเก่งถ้าเราหุงข้าวหุงอะไรไม่เป็นก็
พอไม่มีใครหุงให้เรากินนะ
ตายเหมือนกัน ใช่ไม่มีใครหุงให้เรากิน
นี่เลยเพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกด้วยนะ
ใช่มันเปียก
ทำให้พื้นเปียกนะท่านผู้ชม
แต่ไม่รู้ว่าเราจะก่อไฟติดไหมนะใช่ไหม
ใช่ทำให้พื้นเปียกทำให้เราก่อไฟยากนะจ๊ะนะ
แต่เดี๋ยว อ่า แต่ไม่รู้ว่าเราจะก่อไฟติดหรือเปล่า
ใช่
แต่มันก็มี ส่วนแห้งบ้างนะครับท่านผู้ชม
ใช่ น่าจะติดนะผม
เอ๊ะยอดมากเลยคุณชาย โอ้ โหเจี๊ยบ นอนได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่
อืม
อากาศเย็นด้วยนะ
อืม
อากาศเย็นด้วย
อืม
โอ้
JN Chai โชว์ฝีมือเองเหรอ
ฮะ
เจนใจโชว์ฝีมือเองเหรอ
อะไร
โชว์ฝีมือเองเองเลยใช่ไหม
ใช่
ในการควงมีดนะท่านชมสุดยอดมาก
ไอ้ไผ่นั้นเราตัดได้นะเพราะว่ามันเป็นอ่าวัชพืชนะครับเป็นพืชที่อ่า
ใช่ ที่เกิดขึ้นได้ง่าย
ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายนะ
นี่โอ้โหระวังระวัง ของแท้ป่ะ เออนั่นแหละ เอาไปทำข้าวหลามได้นั่นน่ะ
ใช่
JN Chai มาแล้ว
ไปจ้ะ
นี่มีควงมีดด้วยสุดยอดเลย JN Chai นะ อ่านี่ตามไปเลยแล้วท่านชม ถ้าแตกนี่ต้องไปตัดมาใหม่นะ JN Chai นะ
ใช่
เอาดีๆนะ
ก็เลยต้องระวังนะ
อ่า นี่ เป็นน้ำไหลที่เย็นสบายมากนะ JN Chai
ใช่
น้ำไหม
อืมหอมมาก
หอมหอมเยื่อไม้อะ
ใช่เยอะไหม
นั่นแหละ ไม่ต้องฟันละเอานั่นแหละพอเอาเติมน้ำแล้วก็ไปนี่เลย เอาน้ำตกนี่แหละ เป็นน้ำธรรมชาติ
ไป
อ่ะโอเค เฮ้ย กินน้ำยังไงให้น้ำไหลออก
อ่า
สุดยอด
<laughs> ไปจ้ะ
โอเค
สดชื่น
สดชื่นมากครับนี่ วันนี้เรามากินกาแฟนะท่านผู้ชมนี่ ตั้งเลย ไฟเราก็ได้ที่แล้วนะ JN Chai ไฟแรงมากนะ
ใช่ ไว้
ต้องหาไม้
ก็มีงี้แหละ
อ่าประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ประมาณ นี่ JN Chai นะวันนี้ให้ JN Chai เป็นนักแสดงนะวันนี้
โอ้โหร้านแสดง
<laughs>
บรรยากาศดีด้วย
อากาศดีมากนะ
แต่ว่าที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเราได้เหงื่อด้วย
ใช่
เพราะว่า ทุกทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมเวลาเรากินอะไรอ่ะเช่นหมู
อืม
ไก่ผัก มันมีแต่แบบมันไม่ใช่ออร์แกนิกนะ
อืม
ส่วนมากมีแต่แบบพวกยาพิษ
อืม
พวกยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาฉีดฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเวลามันล้างไม่สะอาดอย่างเงี้ย
เหรอ อืม อืม
เราก็ทานเข้าไป
ใช่
พอทานเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไปสะสมในร่างกายนะหรือว่าเส้นเลือดต่างๆนะ
อืม ใช่
ทำให้แบบมันอาจทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันก็อุดตันได้นะท่านผู้ชม
ใช่
เพราะว่าเราจึงหาทางยังไงก็ได้ให้แบบในแต่ละวันน่ะเหงื่อแตก
ใช่
นี่มีใบบองด้วย
มีใบบอนมาลอง อ่ะ
นี่คือเป็นวิถีชีวิต ของการใช้
ใช่
ชีวิต ในป่าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
บรรยากาศนี่ดีเยี่ยมเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับผู้ชม เราแค่พักกินกาแฟก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนแบบว่าเดินป่ามันก็เหนื่อยนะ
ใช่
เดินป่ามันก็เหนื่อยนะบางทีเราก็หาที่พักยากเหมือนกันนะ
ใช่
แต่จริงๆแล้วถ้าจะหาจริงๆก็คือหาได้แป๊บเดียวเลยนะ
ใช่
เพียงแค่ว่าเราเนี่ยอาจจะ หาที่ที่เหมาะสม
ใช่เรากินเสร็จแล้วเราก็จะได้เดินทางกลับนะเจนชัยเพราะว่าฝนเริ่มจะตกแล้วนะ
แล้วก็สวย ใช่
เดี๋ยวเราต้องออกจาก ป่าก่อนฝนตกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเยอะนะครับ
บรรยากาศดีแต่แค่เราแค่มาดูสถานที่ก่อนนะว่า
ใช่ ใช่
มันตั้งแคมป์หมอกหรือเปล่า
อืม
ถ้าหมอกเราก็จะตั้งนะจ๊ะนะ
ใช่ครับ
นี่ดูวิธีที่อ่าทหารไทยนะครับ
อ๋อ โอ้โห
เวลาโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะร้องอย่างเงี้ยโอ๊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 ย ฟ้าร้องหนักเลย
ร้องแบบฟ้าร้องเลยเหรอ
ใช่ฟ้าร้องหนักเลยอ่ะ
ทำไมเหมือนฝนจะตกนะเจนชัย
ใช่ นี่ผมเทอาจารย์แบบนี้
อืมสุดยอดมาก
มา วางมือนะ
น้ำร้อน
มันร้อนมาก ร้อนมาก
โอ้โหน้ำร้อน
ร้อนจัดเลยอ่ะ
ร้อนมากเลยนะเจนชัย
ว้าว
ว้าว
มันฮ้อนฮ้อน
น้ำห่อนอีดีเลย
มันฮ้อนอีหลีนะ
อืมคือหอมเยื่อไผ่นะท่านผู้ชม
โอ้โหแบบว่าการต้มกาแฟบนไผ่เนี่ยมันจะมีเยอะข้างในนะ
ไม้ไผ่ ใช่
แล้วมันจะทำให้
หอม หอมสดชื่นมาก
หอมนี่อังกฤษเรียกว่านะ
หอม
<laughs> หอม
หอม ซีเรียสนะท่านผู้ชมคือผมเป็นคนตลกอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ
อ่า ใช่
คอเคล็ดแล้ว
พออะไรกัน
มัน คอลั่นเลย
ใช่
หอมมากเลย
หอมไหม
หอม
ผมก็ทำแหลบไว้นะสวยงามมากๆเลยแก้ว
คือ เรา
Very good
เราไม่ต้องไป ยุ่งยากนะเรากินเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยนะเจน
หมวกก็ลูก ใช่
เอาทิ้งตาเลยเจน
อือโอ้โห รสชาตินี่
สุดยอดไหม
สุดยอดเลย very good โอ้โห
อืม
เอ่อเขาเรียกว่ากินกาแฟคู่กับป่าแล้วก็
ใช่
ลมแบบมาแบบเย็นๆนะจ๊ะนะ
ใช่
อาจทำให้แบบ อ่าบรรยากาศเนี่ยคู่กับบรรยากาศได้ดีมากๆเลยนะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่บนยอดเขาแล้วมองเขาลงมานะ
ใช่
เราแค่อยู่ใต้เขาแล้วก็มองลงมาแล้วก็อยู่ในเขาใต้เขาแล้วก็อ่า
อืม
ดูบรรยากาศข้างล่างสวยสวยมากๆเลยนะจ๊ะนะ
อืม
อืม โคตรดีเลย
เข้าป่าก็ดีนะเราได้แบบ
ใช่
ยังไงล่ะเห็นธรรมชาติแล้วมันแบบ
สดชื่น
ร่างกายมันสดชื่นนะ
ใช่สดชื่นน่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมเชื่อดิวันนี้เราเดินป่าทั้งวันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่
พอเรากลับไปปุ๊บได้พักผ่อนแล้วก็ได้นอน
ใช่
ตื่นขึ้นมาโอ้โห สดชื่นเลยนะ
สดชื่นมากนะ
อาบน้ำเตรียมตัวเดินป่าต่อเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบระหว่างทางเนี่ยเรามาสดชื่นมากๆเลย
ใช่ อืม
ท่านผู้ชมเราคิดตามที่ว่าท่านผู้ชมเหนื่อยล้าแล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาได้อาบน้ำแล้วก็ได้กินข้าวแล้วก็ออกมาเที่ยวเดินเล่นหรือว่าออกมาขับรถเล่นข้างนอกสักสิบนาทีเนี่ยโอ้โหสดชื่นเลยนะแล้วก็ได้เจอบรรยากาศแบบ
อืม
อ่าถนนที่เต็มไปด้วยข้างๆเนี่ยเต็มไปด้วยป่าแล้วก็
น้ำตกนะ
น้ำตกแล้วก็เสียงนกเสียงลมลมเย็นๆนะท่านผู้ชมจะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยแต่ก็
ใช่
ท่านผู้ชมที่อ่าอยู่กทมหรือว่าอยู่ฝั่งนู้นก็อาจจะไม่ค่อยได้สัมผัส
ใช่
ธรรมชาติอย่างนี้นะท่านผู้ชมก็ต้อง
ใช่ครับ
ก็รับชมผ่านผมก็ได้นะก็ผมก็เต็มที่ที่จะถ่ายให้ดูนะ
อืม ก็คือวันนี้เรามาถ่ายธรรมชาติก็ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะใช่คือเป็นเป็นป่าดิบชื้นนะตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ บางที ใช่บางที เอฟ ซี เราที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่
เออ
ยู เอส เอ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอธรรมชาติป่าอย่างนี้นะอาจจะป่าคนละ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนกันนะจ๊ะนะ
ใช่ของเขาพวกจะเป็นพวก
ไม้ขักเขาหรือว่า
พวกเหมือนต้นสนพวกหิมะพวกอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ เออมันก็ไม่ได้เขียวอะนะ
ใช่
ของเราก็เขียวป่า
อืม
ลึกเลยแล้วก็
ก็
อ่าลมเนี่ยมาแบบเย็นมากๆเลยนะแล้วก็เราจะไม่ร้อนเลยนะแล้วก็เย็น ก็ถึงว่า ได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ อ่าความสุขร่วมกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะที่ติดตามเราแล้วก็ยังให้กำลังใจแล้วก็ยังเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะจ๊ะนะ
ใช่ ใช่ มันฟ้าจะร้องแรงนะ JN Chai นะ เราก็ต้องรีบกลับนะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมผ้ากันฝนมา
ใช่
ไม่งั้นเราเปียกแย่เลยนะ
ใช่จ้ะ
เราต้องออกออกจากป่าก่อนฝนตกนะ
อืม
ไม่งั้นแย่นะครับ
ใช่เดี๋ยวพี่มูเอนะเขาอาจจะ ต้องทำอีกหลายอย่างนะเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันนะจ๊ะนะ
ใช่ครับ คือได้ยินเสียงน้ำไหลมัน
อืม
เป็นแบบ
ได้ยิน
ธรรมชาติคือบำบัดได้ทุกอย่างนะธรรมชาติ
อ่า ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็เสียงนก
ใช่
แล้วก็ลมเย็นๆมา
ใช่
กาแฟหอม
กาแฟหอมๆนะ
โอ้โห
คือเราไม่ต้องไปใส่ใบเตยนะคือมันเป็นหอมด้วยนะ
แล้วก็ได้แบบ อ่า มันคือลมที่มาแบบไม่มีสารพิษเลยนะครับท่านผู้ชม
สดชื่นนะ ลมมาแล้วลมมาแล้ว
ใช่
มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อบิน
อืม
แต่โชคดีเราน่าจะเจอ ร้อนมากเลยน้ำยังร้อนอยู่เลยนะ JN Chai
อืม โอเคนั่น
หมดแล้ว
ฟ้าร้องแรงมากนะท่านผู้ชม
ฟ้าร้อง
น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าเราอยู่ในป่าไม่ต้องไปกลัวนะ พอเราก็สู้เต็มที่ นะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศ ไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนนะท่านผู้ชมแต่ก็คล้ายๆแล้วฝนจะตกแล้วนะ อืมฝนมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าการอยู่ในป่าเนี่ยก็ต้องระวังตัวนะจ๊ะนะ เดี๋ยวเราให้บรรยากาศ เขาบอกความหมายของเราเองดีกว่าท่านผู้ชม ก็ เราก็ออกมาแล้วนะครับ สถานที่ข้างล่างก็เรียบร้อยนะครับชมไม่มีอะไรรกนะครับใบไม้หรือว่า พวกขยะเนี่ยก็เก็บหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางออกแล้วนะครับ แล้วก็ป่าเราเนี่ยสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม แต่ว่าฟ้ามืดแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับนะท่านผู้ชม
นะเนื่องจาก เราเนี่ยจะต้องออกจากป่าด่วนเลยนะครับเพราะว่า
เพราะว่า
ผมก็มีธุระเหมือนกันนะท่านผู้ชม นะก็ ถึงว่า มืดแล้วนะครับแล้วก็เราก็ได้เจอกับต้นไม้ระหว่างทางนะ ใหญ่มากท่านผู้ชม นี่แต่ว่าเหมือนแบบน่าจะอยู่มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ฟ้าจะมืด นะท่านผู้ชม โอเคเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะพา ท่านผู้ชมมาสำรวจป่าเช่นเคยนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปหมูเอ๊ะ